ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าของวันที่สี่ของทางอเมริการัฐวอชิงตันนะคะ สวัสดีค่ะ แจงแจงมาอีกแล้วนะคะ จ้า มื้อนี้มีหยังสิมาบอกมารายงานค่ะ เป็นมื้อสันวันดีที่ว่าได้เห็นความคืบหน้าของการเฮ็ดบ้านจ้ะ มื้อนี้มีช่างปูนเนาะค่ะเนาะ อภิมหาเศรษฐีช่างปูนเพิ่นได้มาเทปูนอันหมั่งโรงจอดรถบ่ค่ะ จ้า แจงก็เลยยอมรับว่าตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นเพราะว่าหยัง เราได้เห็นความคืบหน้าเนาะค่ะเนาะ จ้า เดี๋ยวแจงสิพาไปเบิ่ง ไปขอเขาเจ้าถ่ายวิดีโอ <laughs> ยอมรับค่ะ ยอมรับว่าดีใจแล้วก็ตื่นเต้นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเราก็ท่า ท่าให้ทุกอย่างมันนั่น มีการแบบว่ามีความคืบหน้าเนาะค่ะเนาะในการเฮ็ดบ้าน ก็ถือว่าเป็นข่าวดี ความโชคดีของการเริ่มต้นปี อ่า สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ จ้ะ เราไปเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ ไป ไปเบิ่งนำกันค่ะพี่น้อง <laughs> ไปจ้า let's go let's go let's go <laughs> ว้าว look at that. ค่ะ เราไปเบิ่งที่เพิ่นเทคอนกรีตกันนะคะ ว่าเป็นจั่งใด ไปค่ะ ไปเบิ่งกัน โอ้ เขาเจ้า โอ้ ว้าว nice เขาเจ้าอั่นบล็อกบ่ให้พวก อั่น สัตว์เข้ามาย่ำมาย่างจ้ะ โอ้ nice ฮะคุณจอห์น
Yep, yep.
โอเคจ้ะ งอออกไปแล้วเด้อค่ะ อืม <laughs> ในบ้านก็ ยัง อีลุงตุงนางอยู่ค่ะ โอ้ be careful.
Yeah, yeah, some of that may still be wet, so don't get too close.
Yeah. อืม โอ้ เขาเจ้าก็เฮ็ดเรียบดีเนาะค่ะเนาะ อืม ทันได้แห้งอยู่ค่ะ เอ้า ไปซั้น <laughs> ค่ะ นั่นล่ะ ก็ตามที่แจงได้พา อ่า เพื่อนๆไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ อืม <sighs> ก็ดีใจค่ะ ดีใจ แล้วก็ได้เห็นใน อ่า ในอั่นขั้นตอนของการ ของการเทปูน แล้วก็เฮ็ดให้ปูนมันอิหยังเกาะคะ อิหยังเกาะรึคะ มัน มันเรียบบ่ ว่าเฮ็ดจั่งใดจ้ะ ได้เห็นความคืบหน้าเกี่ยวกับการเฮ็ดบ้านไปอีกขั้นตอนหนึ่งแล้วจ้ะ จ้า จั่งใดก็เดี๋ยวแจงสิกลับไปในรถบ้านแล้วเด้อค่ะ มันหนาวหนาว หนาวอีหลีค่ะ แต่ญ้อนความอยากถ่ายวิดีโอ อยากให้เพื่อนๆได้เห็นกับนะ นิดนึงจั่งซี้นะ ออกมานิดนึงจั่งซี้ แต่ยอมรับว่าสุดยอดเลย หนาวจนมือแข็งแล้วค่ะ แจงสิกลับเข้าไปในรู <laughs> รถบ้านของแจง กะเนาะค่ะเนาะ ก็ปีใหม่เนาะค่ะเนาะขอให้เพื่อนๆทุกท่านทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อค่ะเด้อ อืมร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแล้ว เนาะเนาะค่ะพี่น้องถ้าสุขภาพเราดีแม่นบ่ก็ เราก็สิมีแรงเฮ็ดสิ่งที่เราปรารถนาเราต้องการเนาะค่ะเนาะจั่งใดก็แจงก็ขอขอบคุณ ทุกการรับชมของเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ขอบคุณทุก คอมเมนต์ขอบคุณทุกการ Subscribe นะคะเด้อ Thank you all for watching. Thank you for thumbs up. Thank you for comment. Thank you for subscribe. Thank you so so much. Bye. See you next time. Bye bye. ไปแล้วเด้อค่ะเด้อ See you คราวหน้าเด้อค่ะจ้าบ๊ายบาย